ดวงชะตารายวัน วันที่ 21 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบเป็นพิเศษ อาจมีเรื่องให้ต้องคิดมากหรือกังวลใจ แต่ก็เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนระยะยาว การจัดการปัญหาที่ค้างคา หรือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความพยายามและความต่อเนื่อง การงานอาจต้องเจอกับงานหนัก หรือโปรเจกต์ที่ต้องใช้เวลาและความอดทนสูง การติดต่อประสานงานอาจติดขัดบ้างเล็กน้อย ต้องใช้ความพยายามในการอธิบาย แต่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ จะช่วยแก้ปัญหาได้ การสอบสัมภาษณ์ต้องแสดงถึงความมุ่งมั่นและความอึด การเงิน รายรับยังคงที่ แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบ หรือครอบครัว การลงทุนด้านการเงินต้องรอบคอบมากเป็นพิเศษ ยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค การเจรจาเรื่องผลประโยชน์ อาจต้องใช้เวลาและเอกสารที่รัดกุม ความรัก คนโสด อาจยังไม่เจอคนที่ถูกใจในทันที หรือคนที่เข้ามาอาจมีภาระติดตัวมาด้วย ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจนานเป็นพิเศษ คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนจริงจัง แต่ค่อนข้างเครียด คนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์มั่นคง แต่ต่างคนต่างอาจมีภาระหน้าที่ของตนเอง จนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ควรหาเวลาพูดคุย หรือทำกิจกรรมผ่อนคลายร่วมกันบ้าง เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดเกินไป สุขภาพกาย ต้องระวังอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ออฟฟิศซินโดรม หรือความเหนื่อยล้าสะสม สุขภาพใจอาจมีเรื่องให้คิดมาก กังวลใจ หรือหดหู่เล็กน้อย ควรหาเวลาพักผ่อนอย่างจริงจัง และปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความเครียดและความวิตกกังวลของตัวคุณเอง ซึ่งอาจส่งผลให้การตัดสินใจผิดพลาด และต้องระวังการแบกรับปัญหาของคนอื่นมากเกินไป คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน จัดลำดับความสำคัญของงาน โฟกัสทีละอย่าง และอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งในการแก้ปัญหา การเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และมองหาลู่ทางในการสร้างรายได้เสริมจากงานที่ต้องใช้ความอดทน ความรัก คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องความรัก ใช้เวลานี้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก่อน คนมีคู่ สื่อสารความรู้สึกเหนื่อย หรือเครียดให้คู่ของคุณฟังอย่างเปิดอก และหาทางผ่อนคลายร่วมกันบ้าง